นิทานเรื่อง คนอิจฉา เห็นใครได้ดีไม่ได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองพี่น้องครอบครัวหนึ่ง เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน คนที่เป็นลูกพี่ชื่อว่าเงิน ส่วนน้องชื่อว่าทอง คนที่เป็นพี่ชื่อว่าเงินเป็นคนที่อิจฉา เห็นใครได้ดีไม่ได้ แม้กระทั่งเรื่องการงานและความรัก แต่คนน้องเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตาต่อผู้อื่นช่วยเหลือพี่น้องทุกคนชื่อว่าทอง มีอยู่มาวันหนึ่ง คนชื่อเงินที่เป็นลูกพี่ได้ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ทำงานมาตั้งนานในบริษัทแห่งนี้มาหลายปีหลายเดือน คนที่เป็นพี่ ชื่อว่าเงินเป็นคนที่อิจฉาคน เห็นใครได้ดีไม่ได้ มีอยู่มาวันหนึ่ง คนที่เป็นน้องชื่อว่าเงิน ได้เข้าไปในบริษัทมาสมัครเป็นพนักงาน ที่เป็นพี่ชื่อว่าทอง ทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน ทั้งสองคนทำงานด้วยกันอยู่ใกล้กัน ผลงานแต่ละคนไม่เหมือนกัน บริษัทแห่งนี้ ใครที่มีความสามารถเก่ง ก็จะได้เงินเดือนมากขึ้น และได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า คนที่เป็นน้องชื่อว่าทอง เป็นคนขยันขันแข็งทำงาน ผลงานออกมาได้ดีกว่า แต่สำหรับคนเป็นพี่ชื่อว่าทอง ชอบกลั่นแกล้งคนที่เป็นน้อง กลัวคนที่เป็นน้องได้ดีกว่าคนที่เป็นพี่ชื่อว่าทอง ทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้น้องได้ดี คนชื่อว่าเงิน ทำงานเจริญเติบโต ก้าวหน้าไปข้างหน้า ส่วนคนเป็นน้องชื่อว่าเงิน ถึงรู้ว่าโดนแกล้งแต่ไม่เคยยอมแพ้ สักวันคนที่เป็นพี่ก็ต้องพ่ายแพ้ สิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป คนที่เป็นพี่ชื่อว่าทอง ก็ได้แต่ฟ้องเจ้านายในบริษัทแห่งนั้น กลัวว่าน้องได้ดีว่าตนเอง แต่เจ้าของบริษัทรู้ทัน ผลงานแต่ละคนมีกฎเกณฑ์ของบริษัทอยู่แล้ว จู่ๆมาวันหนึ่ง ผลงานของคนที่เป็นน้องชื่อว่าเงิน ก็ได้ประจักษ์ให้เจ้าของบริษัทเห็นว่า เป็นผลงานที่ดี เจ้าของบริษัทเลยมอบเงินเดือนให้เดือนละ สองหมื่น พร้อมให้ขึ้นตำแหน่งเป็นหัวหน้า ดังนั้น คนเป็นพี่ชื่อว่าทอง ซึ่งเป็นคนที่อิจฉาคนอยู่แล้ว เป็นคนที่ทำงานเก่งแต่ มีจิตใจที่อิจฉาคนอื่น เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า คนที่เป็นพี่ชื่อว่าทองมีความรู้มีความสามารถ แต่ขาดความมีเมตตาต่อผู้อื่น กลัวแต่คนอื่นทำงานได้ดีกว่า เรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้ว คนอิจฉา เห็นใครได้ดีไม่ได้